สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้จินสิพามากินไก่ทอดนี่ไก่ทอดกับข้าวเหนียว นี่ไก่ทอดจินซื้อมาแล้วก็มีแหนม แล้วก็มีหมูปิ้งสองไม้นี่ ก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าไปกินกันเลยพี่น้อง มีแจ่วปลาแดกนำมื้อนี้มีข้าวเหนียว จินนึ่งข้าวเหนียวเอง นี่นึ่งข้าวเหนียวเองเอาไว้นี่นะจ๊ะมีแจ่วปลาแดกนี่ก็มีบักเขือม่วงนิดนึงนะจ๊ะเนาะไปกินกันเลยจ้ามากินกันเลยพี่น้องทีนี้มีไก่ทอดจินซื้ออยู่ข้างเซเว่นนะจ๊ะข้างเซเว่นวันนี้กินนี่เลยไก่จำปลาแดกพี่น้องจำปลาแดกอืมมะเขือแหนมสิบห้าบาทแซ่บจ้ะน้ำเพิ่งขายหมูปิ้งแล้วก็ขายแหนมขายหมูหมูแดดเดียวน้ำพี่น้องอืมมาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันมื้อนี้วันนี้จินซื้อเอานะจ๊ะหมูปิ้งอืมแหนมมันแซ่บแซ่บพี่น้องอืมไก่ทอดกรอบๆเลยชิ้นละยี่สิบห้านะจ๊ะเนี่ยจินซื้อมาชิ้นละยี่สิบห้า ข้างเซเว่นเพิ่นยามมื้อเช้าเพิ่นสิมีไก่มาขายไก่ทอดหมูปิ้งอิหยังซี้ ไก่หอมๆเลยพี่น้องเอ๋ย อืม แหนมก็อร่อย อืม ข้าวเหนียวไก่ทอด ข้าวเหนียวหมูปิ้ง มันจะเข้ากันเนาะจ้ะพี่น้อง แซ่บ นี่เลย วันนี้แจ่วปลาร้าอย่างเดียวพี่น้อง อืม หมูปิ้ง อืม ไม้ละสิบบาท มะเขือ แจ่วปลาแดกพี่น้อง ข้าวเหนียวหมูปิ้ง อ่า ตอนอยู่โรงงานอะจินก็แบบมันง่ายๆนะจ๊ะเนาะข้าวเหนียวหมูย่างหมูปิ้งเนี่ย คนโรงงานจะมักซื้อกิน เพราะมันเร็วง่ายสะดวกนะจ๊ะเนาะ ง่ายๆ น้ำมันแซ่บเลย โอ้โห ไก่ทอดทั้งแหนมทั้งหมูปิ้งนะพี่น้อง หมูปิ้งกับซองใหม่ละ สำหรับคลิปนี้จินกับอิ่มแล้วนะจ๊ะเนาะ จินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะคะเนาะ จังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย